ท่านผู้เกียรติทุกท่านคะข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค หรือเรารู้จักกันในนามของข่ายงาน PULINET ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2528 เมื่อครั้งแรกก่อตั้งนั้น มีสมาชิกเพียง 5 แห่ง และได้พัฒนารูปแบบความร่วมมือมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน มีสมาชิกถึง 20 แห่งค่ะ นับเป็นเครือข่ายห้องสมุดที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ทำหน้าที่สนับสนุนการเรียนการสอน การวิจัย และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยในข่ายงาน ให้มีคุณภาพสูงสุด เน้นการใช้ทรัพยากรร่วมกัน และพัฒนาแหล่งสารสนเทศท้องถิ่นของสมาชิกในข่ายงาน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ระดับชาติ ทุกท่านคะ นี่คือโลโก้ใหม่ของข่ายงาน PULINET ค่ะ เป็นรูปคล้ายแผนที่ของห้องสมุดที่กระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ประกอบด้วยห้องสมุดในเขตภาคเหนือตอนบน 4 แห่ง ภาคเหนือตอนล่าง 1 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5 แห่ง ภาคกลาง 3 แห่ง ภาคตะวันออก 2 แห่ง และภาคใต้อีก 5 แห่งค่ะ เราใช้เส้นลากไปยังตำแหน่งต่างๆ เพื่อเชื่อมโยงกัน มีสัญลักษณ์มีลักษณะเป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกของคำว่า PULINET และวางข้อความ PULINET อยู่ด้านขวา คำว่าข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาคอยู่ด้านล่าง เป็นผลงานชนะเลิศการประกวดตราสัญลักษณ์ข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค ผลงานของคุณสมภพเอียดศรีจากศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ และในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ ดร.ผถาสุวรรณรัตน์ประธานคณะกรรมการอำนวยการข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค มอบรางวัลแด่ผู้ชนะเลิศค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สำหรับรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับเจ้าของผลงานก็คือ นายโกศินทร์ธีรานนท์นะครับเป็นนายช่างเทคนิคศูนย์บรรณสารและสื่อสารการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาขอเชิญรับรางวัลเลยครับเชิญครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านดร.ผถาสุวรรณรัตน์และคณะกรรมการอำนวยการข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาคทุกท่านค่ะและขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
ครับขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะครับเชิญครับ ครับเรามีโลโก้สัญลักษณ์ร่วมกันแล้วนะครับสำหรับ PULINET ซึ่งเราจะใช้เป็นสัญลักษณ์ในการที่เราจะ ได้ติดต่อสื่อสารกันสำหรับในข่ายงานของห้องสมุดมหาวิทยาลัยในส่วนภูมิภาคนะครับก็ถือได้ว่าเป็นโลโก้ที่มีความ ต้องเรียกว่ามีความชัดเจนในการตอบนะครับตอบคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของข่ายงานห้องสมุดมหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาคได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ
ข่ายงานเครือข่าย
ขอบพระคุณครับ
PULINET บอกเบ็ดเสร็จประสานใจให้ทั้งพ้อง ห้องสมุดภูมิภาคเรียนรองสารสนเทศทั้งพ้องใช้ร่วมกัน สร้างจุดเด่นของงานแห่งท้องถิ่น องค์ความรู้แห่งชีวิตรินสร้างสรรค์ นำไปสู่บริการงานอนันต์ เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันด้วยไมตรี การทำงานเป็นหนึ่งไม่มีสอง เทคโนโลยีทั้งพ้องเป็นศักดิ์ศรี นำมาใช้พัฒนายุทธวิธี สู่โลกกว้างทันทีอย่ารีรอ ห้องสมุดภูมิภาค 20 แห่ง ต้องร่วมแรงร่วมใจอย่าได้ท้อ ทุกปัญหาร่วมแก้ไขใกล้ชิดพอ ร่วมถักทอสานฝันกันต่อไป ร่วมถักทอสานฝันกันต่อไป
ค่ะ ผู้มีเกียรติทุกท่านคะเพลงที่จบลงไปเมื่อสักครู่ ชื่อเพลงร่วมสานฝัน PULINET คำร้องเป็นบทกลอนที่แต่งโดยอาจารย์เพ็ญสุวรรณ นาคปรีชา อดีตผู้อำนวยการสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันท่านเกษียณอายุราชการแล้วค่ะ ซึ่งกลอนบทนี้เผยแพร่ในหนังสือเหลียวหลังแลหน้า 15 ปี PULINET เมื่อปีพ.ศ. 2545 ซึ่งในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ซึ่งคณะผู้จัดงานสัมมนา PULINET วิชาการครั้งที่ 4 มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาสจัดทำเพลงนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งทำนองตัวอย่างนะคะ เราได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์สมปองมิสิตะ สำนักหอสมุดกลางมหาวิทยาลัยศิลปากร ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สมปองค่ะ และเรียบเรียงดนตรีใหม่โดยอาจารย์ทศพลจันจอม และขับร้องโดยนิสิตภาควิชาดนตรีวิทยามหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ
ครับ กับพิธีการเปิดการปาฐกถาพิเศษในช่วงเช้านี้ของท่านประธาน รวมทั้งการมอบรางวัลโลโก้ที่ชนะเลิศรวมทั้งการแนะนำเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็ผ่านไป เดี๋ยวขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน